งามเด่น เห็ดไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับพ่อกหยาคือเก่าครับ มากลมันคือเก่าพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งความลำบากครับผม เฮ็ดมันสะเม็นยากคัก เข้าสวนบ่ได้ครับฝนตกดีขนาด
นั่น
ได้ถ้อยเอาพี่น้องเอ้ย
ถิ่มมาจังได้บ่ถิ่มมาใส่คน
นี่ครับ เอาอัน
เอาบ่ถือก
เทเลอร์ลากรถนี่ครับ มาถ้อยเอาพี่น้อง โอ้ยปวดแขน รถถ้อยนี่ก็ค่าคือกันเด้อครับค่าค่าดูผม ถ้อยออกมา ขนใส่หนีมาเที่ยวหนึง ก็ได้ เต็มขั้นนี่ครับ เหลือผม เหลือเหลือเหลือรถนะครับ ก็ใช้ได้สองขั้นอยู่ หัวมันกะประมาณนี้แหละครับ มีใหญ่มีน้อยพี่น้อง อืมเป็นไงพ่อใหญ่เมื่อยบ่ครับ
ไม่รู้
โอ้ สวัสดี เอฟ ซี นะหันมาเออ โอ้ย
<laughs>
ยังไงบักคักเลยล่ะ
ลำบากลำบากพี่น้องเฮ็ดให้มันกับบ่แม่นว่าสำบายเด้อครับ
นั่น
ราคามัน ตอนนี้นะครับล้านอยู่แถวบ้านนี่ สองบาทแปดสิบห้านะครับผม
หน่อย ยังอันนั้นน่ะ
นั่นเฮีย แต่
จะยังได้สิยกแม่
ฮะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ยผมมีแนวเว้าครับ
โยกหางเดียว ผู้บอกให้กูโยกกับบ่ท่าละให้กูโยกกูก็ยืนท่า
เมืองสภาพสวนนะพี่น้องเละตุ้มเปะครับเละไปเบิดสมองพุ่นนะ
สิเศร้าจะ
ถอยออกมาจนเบิดสวนครับ
เก็บมันบ่ทัน เห็นอยู่บ่พนักงานหน่อยข้างหลัง
ปวดแขนพี่น้องเอ้ย อืม วิดีโอชุดนี้ขอจบส่ำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ